สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับร้านแต่งรถ TRC Motorsport สาขาพัทยาค่ะ หน้าร้านนะคะ อยู่ถนนสุขุมวิทพัทยาใต้ มุ่งหน้าไปพัทยากลางนะคะ ร้านอยู่ระหว่างกลางตึกสีส้มๆ ไม่ต้องเข้าซอยค่ะ วันนี้นะคะมีลูกค้าเอารถ Camry ปี สองพันสิบสอง นะคะ มาแต่งไฟท้ายนะคะ เดี๋ยวไปดูไปชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ หลังจากที่น้องออยเนาะแจ้งเรากันมาว่าวันนี้จะมีรถ Camry สองพันสิบสอง นะคะนำรถเข้ามาติดตั้งไฟท้ายรุ่นใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะสำหรับตัวนี้คือจะเป็นเวอร์ชั่นสองนะคะนำเข้ามาทั้งหมดห้าคู่มีสองสีนะคะก็คือมีสีแดงแล้วก็สีดำซึ่งตอนนี้เหลืออย่างละคู่นะคะซึ่งสุดท้ายคู่สีดำนะคะมาอยู่ที่เราแล้ววันนี้นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเขาจะเรียกว่าเป็นสไตล์ตัว เอ็ม โฟร์ นะคะนี่ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะเป็นแบบไฟ running ซึ่งตอนนี้นะคะพี่ช่างเราได้ติดตั้งเสร็จแล้วอ่าตอนนี้พี่ช่างกำลังเปิดที่ไฟหรี่นะคะสีแดงๆจะเป็นไฟหรี่และสีส้มตอนนี้ที่เลี้ยววิ่งสวยๆแบบนี้นะคะจะเป็นเลี้ยวนะคะแล้วก็ตรงกลางนะคะจะเป็นไฟเบรกค่ะนี่ราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่ชุดละทั้งหมดสี่ชิ้นเนาะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะคะซึ่งเป็นไฟใหม่ล่าสุดเลยอ่าตอนนี้นะคะพี่ช่างติดไฟถอยให้เราอยู่นะคะเป็นสีขาวเนาะไฟถอยสำหรับตัวนี้นะคะไฟอ่าเดี๋ยวจะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะคะเป็นไฟตัดหมอกซึ่งขึ้นอยู่กับรถแต่ละคันนะคะบางคันก็จะมีบางคันก็อาจจะไม่ได้มีนะคะนี่เดี๋ยวเราไปดูไฟใกล้ๆกันเลยเนาะสวยๆนะคะ ครบสเต็ปก็จะเป็นประมาณนี้นะคะไฟหรี่ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกหลังนะคะแล้วก็เป็นไฟถอยสีขาวค่ะ สำหรับใครที่ไม่ทันล็อตนี้นะคะถ้าสนใจเนาะให้ทักเข้ามากันก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวล็อตนี้ขายดีมากๆเดี๋ยวเรารอล็อตต่อไปนะคะใครที่สนใจก็คือมาจำกันได้นะคะ เดี๋ยวตัวต่อไปมาเราจะได้แจ้งกันได้เลย สำหรับตัวนี้นะคะใส่เป็น Camry ปีโฉมปี สองพันสิบสอง นะคะ จนถึงปี สองพันสิบสี่ ค่ะนี่ตัวนี้สเต็ปไฟสวยมาก ตอนนี้ก็คือเขาจะ running นะคะแล้วก็จะนิ่งเป็นไฟหรี่นะคะเวลาที่เราเปิดไฟกลางคืนก็จะเป็นสเต็ปสไตล์สวยๆแบบนี้เลย อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ช่างจะลงรูปภาพติดตั้งรีวิวให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจเนาะทักแชทเพจ Facebook นะคะ พิมพ์ว่า TRC Motorsport Pattaya ได้เลยเนาะถ้าใครอยู่ในโซนนี้นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์นะคะ เป็น ไอ ดี เป็นแอดนะคะ แล้วก็ TRC Pattaya ภาษาอังกฤษตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดเนาะหรือเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด แปด ศูนย์ สาม แปด เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า ค่ะ โอเค เดี๋ยวรอรูปพี่ช่างนะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่องทาง Facebook Fanpage นะคะ ขอบคุณค่ะ